ชีวิตคือการเดินทางครับ การเดินทางครั้งนี้ค่อนข้างที่จะยาวไกลครับ ตอนนี้อยู่อำเภอวังสามหมอ กำลังมุ่งหน้าสู่อำเภอวาริชภูมินะครับ เดินทางกันยาวๆครับเมื่อนี้ เป้าหมายอยู่ไกลครับ เป้าหมายสุดท้ายอยู่ที่ จังหวัดบึงกาฬครับ พุ่นละน้ำโขงพุ่นละครับ อาจจะไปสอดไปพ้อกันอยู่ มุมใดมุมหนึ่งก็บ่รู้ครับ เอฟ ซี ท่านใดอยู่นำสายทางเห็นคลิปแล้วก็ เบิ่งแย่งกันได้เด้อครับ ตอนนี้ กำลังออกจากอำเภอวังสามหมอครับ มุ่งไปสู่อำเภอวาริชภูมิ นี่แหละครับการเดินทาง ปลอดภัยไว้ก่อนครับคอยไปคอยมาฮะจ๊วดคือเก่าไป